เดี๋ยวนี้เราเขามีเขามีอันนั้นนะแม่ปู่ต้นซื้อมานะ มีพัดลมด้วยแล้วก็มีไฟสายด้วยแล้วก็ซาดบอกว่าอย่าเอามาอีกนะเราว่า แล้วนี่มานี่อีกโอ้โหเราเห็นเท่านี้เราก็มองออกแล้วนะเราบอกมันจะสะดวกเกินไปนะนี่พัดลมลมมันมีเต็มที่แล้วเวลานี้เอา ให้มันแบบทำสบายสบายที่มันไม่ได้เป็นภาระนี่ เดี๋ยวก็อ้าวนี่ก็ไปชาร์จเดี๋ยวใครมาแล้วก็ไปไปชาร์จไฟให้ด้วยพอได้หมด ตายเลยก็เป็นโรงงานบริษัทใหญ่ขึ้นอีกแล้ว นี่กำลังเป็นบริษัทใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆวัดไหนก็เป็นบริษัทใหญ่ๆขึ้นมา มันมันแย่หมดแล้วเวลานี้จะแก้ไม่ไหวแล้วนะ แต่ธรรมดาวิชาโลกก็ต้องเรียนหาความสะดวกแต่อย่าอย่าเข้าใจว่าความสะดวกนั้นความลำบากจะตามมา แต่มันไม่มีหรอกโลกอันนี้ถ้าถ้าปรับไม่เป็นก็มีแต่เรื่องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละ แต่ความอยากมันอยากได้อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้แต่มันอยากได้ภาระมันสิมาแบกเนี่ย แต่คิดให้พอดีกับพอดีพอดีพอเป็นพอไปใช่มันพอสะดวกพอเหมาะพอเหมาะกับภาวะของเรา เรารักษาได้ขนาดไหนเราก็ทำไปขนาดนั้นขนาดนั้นพอดีพอดี ทางนั้นเป็นภาระมากแต่ร่างกายเราตัวเดียวนี้ทั้งอาบน้ำให้มันทั้งอะไรทุกอย่างชำระถ้าไม่ชำระมันก็ไม่น่าดูทั้งฟันทั้งอะไรทุกอย่างก็แบกมันอยู่อย่างนั้นก็หาเงินมาก็เพื่อบำบัดทั้งนุ่งให้มันทั้งหาวิธีอบอุ่นให้มัน เราไม่ได้คิดเฉยๆหรอกนี่เรื่องภาระทั้งหมดเลย มือสุดท้ายเสียให้มันแต่หนุ่มก็เสียอีกแง่หนึ่งแก่มาก็เสียอีกแง่หนึ่งแต่หนุ่มก็กำลังแต่งจะให้มันสวยมันงามอะไรก็ว่ากันไปตามร้องเพลงมันมันร้องเพลงกล่อมไปเลย นี่ไม่ว่าท่านว่าเราไม่ได้ดูถูกใครๆเป็นมาเหมือนกันหมดวัยยังหนุ่มต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจะไปแย้งกันไม่ได้ พอคนมีธรรมหน่อยก็คิดหน้าคิดหลังพอให้พอเหมาะท่านว่าธรรมจึงพอดี เรียกว่ามัชฌิมามัชฌิมาพอดีการบริหารร่างกายก็พอดีพอดีกับภาวะพอดีกับฐานะพอดีกับกำลังทรัพย์ของตนมีมากน้อยแค่ไหนคิดให้พอเหมาะพอเหมาะไม่ให้เดือดร้อนไม่ได้วุ่นวายเกินไปท่านว่าสันตุถีท่านว่ายินดีของที่มีอยู่ นั่นไม่พลุงพลังจนเกินไปไม่แบกภาระหนักจนเกินไป ทำท่านตรัสตรงไหนมันผิดเมื่อไหร่สอนตรงไหนตรงไหนตรงไหนทำให้คนดีคนดีทั้งนั้นทำให้คนอบอุ่นทั้งนั้นแต่โลกมันแซงหน้าตลอดตลอดเวลามันไม่ค่อยเชื่อฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเอาลองดูสิสมัยนี้เอาไปที่จะแซงไปถึงขนาดไหนจะถึงโลกพระจันทร์ก็ดูสิจะไปแซงไปเถอะมีแต่เรื่องวุ่นวายทั้งนั้นแหละขึ้นไปไหนก็วุ่นวายทั้งนั้นแหละ เพราะทำถ้าทำเข้าไปที่ไหนพอดีโลกร่มเย็นทั้งหมดทั้งหมด นี่ใครมาก็พูดให้ฟังนี่ดาวเราก็พูดถึงแต่เรื่องดาวหางกับดาวพฤหัส มันคนนั่นแหละตัวการใหญ่ไอ้นั่นมันเป็นเรื่อง รอบโลกของหมุนโลกไอ้กำลังเดี๋ยวนี้โลกกำลังเสื่อมคุณภาพรู้จักไหมดาวมันชนกันนี่ ท่านพูดว่าสุญญกัปสุญญกัปใครมาเราก็พูดให้ฟังพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าสุญญกัปสุญญกัปไม่มีเลยพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสเลยเป็นไฟมาในกันพุ่งขึ้นหมดเลยเพราะคน คนสร้างแต่ความชั่วช้าลามกขึ้นมาร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นครอบครัวนี้ก็ทำครอบครัวนั้นก็ทำประเทศนี้ก็ทำประเทศนู้นก็ทำทำกันจนหมดมีแต่ความร้อนทั้งหมดเผากันไปเผากันมาเกิดไฟมาในกันทุบเดียวทั้งโลกถ้าดาวพระคารดาวอะไรก็แล้วแต่ดาวหางดาวพฤหัสก็ชนกันแหลกพินาศชิบหายหมดเลยสุญญกัป พระพุทธเจ้าก็ไม่มาตัดเลยเป็นไฟ ร้อนตั้งแต่มนุษย์ถึงพรหมโลกนู่นท่านกล่าวไว้ไปดูที่ในอ้าวถามท่านมหานี่ประเรียนห้าอยู่นี่เรียนประโยคมาเป็นนี่ท่านพูดว่าเป็นกัปเป็นกัปเป็นกัป ก็เรื่องแต่มนุษย์ทั้งนั้นทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยมีแต่มนุษย์ละทำขึ้นว่ายุคนี้เป็นอย่างนี้ไม่จริงมนุษย์คนเป็นคนทำเป็นยุค คนยุคนี้ทำแบบนี้เฉยๆขึ้นจากคนทั้งหมดยุคนั้นเป็นอย่างนั้นยุคนั้นเป็นอย่างนั้นมีแต่คนทำมีแต่คนทั้งนั้นเลยผิดออกมาผิดออกมาเวลานี้กำลังเจริญด้านวัตถุเนี่ยคนก็ลืมเพราะสิ่งนี้มันติดอยู่แล้วลืมจนลืมเนื้อจนเสียคนหมดเลยไม่มีอะไรเลยทำท่าดิ้นไปดิ้นมาอ้าวแล้วไม่ดูถูกใครพูดให้ความจริงให้กันคิดกันอ่านดูสิดิ้นไปดิ้นมาเอาทำท่าเต้นจนพอดีไม่มีอะไรเลยมันเน่าใน ข้างนอกก็น่าดูเหมือนลูกเหมือนเหมือนที่พูดเมื่อพูดนี่ลูกเงาะมันแดงแจ๋วเลยพอข้างในมันเน่าเลย คนสมัยนี้ก็เหมือนกันไม่ว่าท่านว่าเราแหละเน่าในทั้งนั้นแหละ แต่งตัวหรูหราสวยยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เน่าใน หาความอบอุ่นภายในตัวเมื่อมีเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนนี่ท่านบอกว่าสูเจ้าจะมาล่าเริงเพลิดเพลินอะไรหนอท่านว่าไฟมาลัยกำลังเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาทำไมไม่คิดหาดวงประทีปคือธรรมท่านว่า จะมาล่าเริงบันเทิงอะไรท่านว่า ตอนนั้นเล่าเรื่องนางวิสาขา แต่ก่อนมันก็มีเหมือนกันนี่นางวิสาขาพาลูกน้องไปวัดพอลูกน้องก็เป็นคนขี้เมามันก็มีแต่ไม่มีแต่สมัยนี้นะ ก็แอบเอาขวดสุราเหน็บไปเหน็บพกไปดีคนมันไม่อายอย่างอาย ลูกน้องนางวิสาขาก็คือผู้หญิงนี่แหละ คนสมัยนู้นกับคนสมัยนี้แต่คนสมัยนู้นทำมันมีมากกว่าคนสมัยนี้ทำมันมีน้อยจริง นางวิสาขาก็ไม่รู้ พอนางวิสาขาเลื่อมใสพระพุทธเจ้าลูกน้องบริวารก็นายไปก็ต้องไป เขาไปแอบเล่าเขาไปแอบเล่าไปกันพอพระพุทธเจ้าเทศไม่ฟังพระพุทธเจ้าคงรู้ด้วยพยานวันนี้เราจะทรมานพวกนี้ ถูกป่ะ พอดีเทศไปก็แอบเอาสุรามาเกาะกินเกาะกินเรื่อย กินไปกินมามันก็เมา เขาจึงหรือลุกขึ้นโค้งฟ้อนมาเงินเถอะ พอพระพุทธเจ้าเห็นนี่พระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ที่นี่ ทำให้โลกมืดปั๊ดหมดเลยที่นี่ พวกนี้ก็ ตกใจสุราก็ส่างทันทีหายทันทีเลยคมกลัวอำนาจสุราหายหมดเลยพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าสูเจ้าจะมาล่าเริงเพลิดเพลินอะไรเล่าท่านว่า สูจะมาประมาทอยู่ที่นี่เหรอท่านว่าทำไมไม่แสวงหาธรรมล่ะท่านว่างี้พอฟังเท่านั้นท่านนั้นตกใจนะ พระพุทธเจ้าฟังเท่านั้นพวก ลูกน้องนางวิสาขาทั้งหลายก็ยอมรับทันทีนั่นมีมาแต่ไหนแต่ไรมาเรื่องคนขี้เมา เรื่องคนเกเกตุงแต่มากน้อยต่างกัน สมัยนี้มีเยอะเต็มหมดเลยเต็มทั้งในบ้านก็มีทั้งในบ้านก็มีเต็มหมด ดูจุดส่วนมากก็ดังที่พูดแล้วพูดแล้วคุณค่าคนเป็นกี่ล้านในประเทศไทยนี่มันกี่ล้านเก็บสิบล้านมันได้สัก สิบล้านก็ยังดี หนักนั้นเละหมดเลยเละในเน่าใน จึงมองไปที่ไหนจึงหาความอบอุ่นกันไม่มีแห้งแล้งจิตใจกันมากมายก่ายกองจนแทบมองที่ไหนแล้วโถถ้าคนมีธรรมสลดใจสลดใจแต่พูดอะไรไม่ออกมันแก้ไม่ไหวท่านต่อยไปตามกรรมท่านหนึ่งว่า กัมมุนาวัตติโกโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมก็คือการกระทำนั่นแหละใครทำดีทำชั่วคนนั้นแหละเสวยจริงมันไม่ไปไหนทำความชั่วไว้มันก็กลับมาหาตัวเองทำความดีไว้มันก็กลับมาหาตัวเอง ดีหรือชั่วนี่ส่วนเมื่อสักครู่นี้เราจะเป็นทายาทเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปท่านว่า ท่านบอกแล้วเมื่อสักครู่ในท่านสวดฟังดูสิไปคิดไปอ่านท่านว่าต้องพิจารณาทุกวันทุกวันท่านว่าให้พิจารณาเรื่องนี้ทุกวันทุกวันไม่อยากพิจารณาก็ให้มันพิจารณาท่านว่ามันจะได้รู้ เราทำกรรมอะไรไว้ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาปท่านว่านั่น เราจะเป็นทายาทจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปท่านบอกว่านั่น เราจะพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปนั่นทุกคนจากของรักจากลูกรักจากภรรยารักจากสามีรักจากสมบัติรักจากไปแบบไม่ถึงกาลเวลาแล้วต้องไป ถ้าไม่มีธรรมเป็นที่พึ่งร้องไห้ไปคนเดียวเลยท่านนึงว่าทำทำกันหมด ทานเอาสิศาสนานี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เพื่อใครเมื่อสอนโลกสงสารทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเลย เนี่ยท่านจึงท้าทายท้าทายบอกให้เราได้คิดได้อ่านท่านจึงให้แสวงหาคือธรรมธรรมเป็นที่ร่มเย็นเป็นสุขใครได้น้อยก็ร่มเย็นน้อยใครได้มากก็ร่มเย็นมากยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดียิ่งดีเลิศดีประเสริฐเพราะเป็นที่พึ่งของตัวเองตายแล้วก็เป็นที่พึ่งของตัวเองเป็นก็เป็นที่พึ่งของตัวเองฉลาดรอบรู้ฉลาดรอบคอบแก้ปัญหาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างและนิ่มนวลร่าเริงบันเทิงไปที่ไหนไม่เศร้าโศกเพราะมีความดีติดตัวนะ มีแต่ธรรมทั้งหมดมีแต่ธรรมทั้งหมดพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนโลกสอนธรรมไม่มีอื่นในโลกนี้อ้าวเงินก็เงินทองก็ทองแต่งตัวหรูหราก็สักแต่ว่ากิริยาสักแต่ว่าดูสักแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องโลกเรื่องสงสารนิยมกันเฉยๆความจริงนั้นไม่ใช่ความจริงก็คือธรรมอ้าวลองคนแต่งตัวสวยๆถ้าจิตใจไม่มีความสุขสุขอะไร แต่ร่างกายมันก็เป็นร่างกายอยู่นั้นทองมันก็เป็นทองคำอยู่นั่นเพชรนิลจินดามันก็เป็นเพชรนิลจินดาอยู่ที่นั้นใจมันเน่าในมันเศร้าหมองมันเป็นทุกข์มันลำบากอยู่ที่ใจ ท่านจึงว่าแก้สาเหตุอยู่ที่ใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนใครว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายานั่น ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นก่อนถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่เป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจของทั้งหมดมาบรรจุอยู่ที่ใจ จะต้องแก้ที่ใจนี้แก้อย่างอื่นไม่ถูกไปแก้ทรัพย์สินเงินทองกองสมบัติไม่ถูกเมื่อเอามาแล้วใช้ไม่เป็นเมื่อเอามาแล้วรักษาไม่เป็นเช่นรถเหมือนกันถ้าใจไม่มีคุณค่าใจมีคุณค่าต้องรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักรักษารู้จักแสวงหาและรู้จักควรหรือไม่ควรรู้จักฐานะของตัวเองกำลังขนาดไหนมีเงินมากน้อยแค่ไหนรู้รู้หมด รู้จักวิธีไม่เดือดร้อนวุ่นวายธรรมจึงสอนประคับประคองชีวิตโลกให้ดีที่สุดเราจะไปแสวงหาอะไรล่ะ นี่พูดให้ฟังนะนำไปคิดไปอ่านเดี๋ยวนี้มันเละมันเละถึงบอกว่ามันเละหมดเลยไม่ใช่ใครไม่ว่าท่านมาเราฝ่ายพระก็พอพระฝ่ายโลกก็พอโลกฝ่ายผู้หญิงก็พอผู้หญิงฝ่ายผู้ชายก็พอผู้ชายฝ่ายพระก็เหมือนกัน น้อยที่สุดถึงบอกว่าเจ็ดสิบล้านมันได้สักสิบล้านก็ยังดีอาจจะได้สักห้าล้านหนึ่งสิ หนึ่งสิมันมีตั้งแต่ทั้งนั้นเลย แล้วทีนี้ไฟมาอะไรกันมันจะขึ้นจุดไหน ใครจุดขึ้นมา นอกจากพวกเราที่เป็นมนุษย์มีจิตขึ้นมาเอาเรื่องความรู้ความฉลาดเป็นมาแค่ไหนถ้าอำนาจกิเลสมันมีมากแค่ไหนมันก็ไปเป็นเครื่องมือของกิเลสทั้งหมดเลยผลสุดท้ายผลาญเรียบวุฒ นั่นแหละดาวหางมันชนเดี๋ยวนี้กำลังผลาญ เราก็พูดแต่เรื่องนี้คือเราพูดเอาหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุญญกัปสุญญกัปมาพูด เราก็ไม่ได้เคยดูทีวีหรอกถามพวกนี้มาเล่าให้ฟังมันเป็นยังไงเขาก็ว่าพูดให้ฟังอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็โอ้โห เราคิดเห็นคำสอนพระพุทธเจ้าสุญญกัปสุญญกัปโอ้อย่างนี้เอง นี่มันจะใกล้เข้าไปเลยนะผู้หญิงสิบสามปีแต่งงานหมด อย่าไปตั้งความหวังอะไรเลยหมดแล้วปกครองโลกคนประเภทนี้เหรอจะมาปกครองโลกให้ร่มเย็นประเภทสิบสามปีแต่งงานนั่นเหรอ เราไม่ได้ดูถูกเอาไปคิดเลย มันก็คิดแค่สิบสามปีมันนั่นแหละ สิบสามปีสามสิบปีมันก็ตายยี่สิบปีหรือก็ตายก็ได้ ความคิดอะไรมันจะไม่ไม่มีไม่ไม่มีความคิดละเอียดละอออะไรความคิดแค่นั้นคนขนาดนั้นสติปัญญาขนาดนั้นไอ้พวกเราเราท่านท่านยังคิดได้เอามองการไกลนู่นพากันสร้างป่าสร้างเขาไว้นู่นให้ลูกให้หลานในร่มเย็นเป็นสดฟ้าฝนชนทานู่นในหลวงท่านคิดยังไงคนดีนั่นรุ่นนั้นรุ่นนั้นคิดได้ดีได้ดีไอ้รุ่นต่อมาคิดกินประจำวันประจำวันถ้าพูดนะสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ผิดเราไม่ได้ดูถูกมนุษย์ชาเดรัจฉานโนโตเป็นมนุษย์ใจเหมือนสัตว์คิดกินเหมือนสัตว์ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้คิดเห็นบุญคุณไม่คิดเห็นพ่อเห็นแม่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังบาปไม่มีบุญไม่มีทำแต่ความเช่าชั่วช้าละมกเผาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่รู้เพราะมันมืด นั่นนะอวิชชาท่านบอกว่า ความโลภมันก็ปกปิดความโกรธมันก็ปกปิดความหลงมันก็ปกปิดราคะตัณหาปกปิดหมดมองอะไรไม่เห็นมันจะมองอะไรเห็นใครว่าไฟราคะเผาหัวใจใครมันมองเห็นดีได้เมื่อไหร่ความโกรธมันเผามันมองเห็นดีได้เมื่อไหร่นอกจากคนไม่มีสิ่งเหล่านี้ตัดออกมาพระพุทธเจ้าท่านเลิกสิ่งเหล่านี้หมดเนี่ยท่านตัดแสดงธรรมะจากวันนี้ จากพุ่งอุดปาดินั่น ตาในนะไม่ใช่ตานอกนะตานอกมองเห็นกันนี่นี่ตานอกมองเห็นกันเห็นไฟเห็นหูเห็นตานี่ตานอกจากพุ่งอุดปาดิหมายถึงตาในญาณเครื่องรู้รู้หมดดีชั่วรู้หมดจึงตัดออกไปคำใดไม่มีผิด ญาณังอุตปาดิเป็นเครื่องรู้เครื่องเห็นท่านว่าญาณเป็นเครื่องเครื่องรู้เครื่องเห็นอันนี้เป็นแง่ความคิดตานอกเห็นกันหูนอกฟังกันฟังเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงร้องไห้เสียงว่าอะไรพี่ลี่พี่ไรลำพันก็ว่ากันไปตามภาษาของโลกอันนี้หูนอก หูนอกมันจะรู้อะไรสิ่งเหล่านี้มันปกปิดเข้าไปปกปิดเข้าไปอ้าวร้องไห้ก็ปกปิดหัวใจเศร้าโศกก็ปกปิดหัวใจความรักก็ปกปิดหัวใจมันจะมองเห็นอะไร นี่ทำท่านเลิกอันนี้ออกหมดจึงบอกยากจึงบอกว่ายากยากแต่ดีเลิศประเสริฐที่สุด ยากก็ทำเถอะสิ่งที่ดีงามทำเลยดีกว่าสิ่งชั่วช้าละมกไปทำแล้วไม่มีคุณค่าสาระอะไรเลยทำแล้วชีวิตตายเปล่าเกิดมาอีกแล้วตายเปล่าเหมือนหนูตัวหนึ่งไม่มีอะไรเลย นี่พากันคิดให้ดี นี่พอนี้ก็พูดธรรมะให้ฟังเลยไม่ต้องได้ราธนา เพราะวันนี้พูดให้ฟังนำไปคิดไปอ่านกันศาสนานี่เลิศประเสริฐพวกเรานี่นับว่ามีบุญญาธิการมีวาสนาในครบพระพุทธศาสนาแล้วครบครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนยังมีเวลานี้ยังมีแต่น้อย เรานำไปคิดไปอ่านอย่าประมาทลืมตัวไหนวันไหนมันก็จะตายคนทุกวันเกิดแล้วต้องตายไม่มีใครเลียกแต่ตายผิดกันคนดีตายนี่ดีเลิศตายแล้วมีความสุขล่ะคนชั่วตายแล้วอะไรร้องไห้เป็นคนเดียวเนี่ยบาปนั่นแหละกัดหัวใจตัวเองไปไปตกหลุมไหนก็ไม่รู้ยังจะมาถามมึงเขาถามมันนี้ ตายแล้วจะไปที่ไหนคนไม่ตายมันจะมาถาม เราถึงบอกมันเหลือเกินคนทุกวันนี้คิดไปช่างแง่สิ่งที่ไม่ควรคิดก็เอามาคิดมันหัวแตกไปหมดแล้วมันคิดมากเหนื่อยแง่ความคิดคิดไปคิดมาก็เป็นโรคประสาท มันไม่มีธรรมถ้ามีธรรมคิดแล้วล่าเริงคิดแล้วรอบคอบคิดแล้วชุ่มเย็นคิดแล้วเฉลียวฉลาดว่องไวพาให้ตัวเองเบาปลิวไปเลยอันนี้คิดแล้วหนักขึ้นยิ่งคิดเท่าไรยิ่งปวดสมองเพราะแง่ความคิดกำลังตัวเองไม่พอไม่มีบุญไม่ลืมบุญไปเสียไม่มีบุญไปในหัวใจมีแต่อยากโลภมีแต่อยากโกรธมีแต่อยากหลงเต็มหัวใจมันจะไปนอกจากนั้นจะมีแต่โรคประสาทเท่านั้นพังเต็มหัวใจเลย เอาละแค่นี้พอเอวัง วันนี้ว่ามันจะใหญ่จังเลย เอาอ้อมันขึ้นนะวันนี้อ้อมันขึ้นนะจะ ว่าไปสิ ว่าไง เอาคุณคุณหมอไปพักกับคุณชายก็ได้สิ คุณชายไม่มีใครพักด้วยใช่ไหม เออไปพักกับคุณชายก็ได้ที่คุณแม่ไปพักกับพวกนุ่นสิ พวกกิมนุ่นกุฏิมันว่างเยอะแยะ บ้านเราไม่ค่อยใครมีหรอก มีอะไรพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันเดินทางมาเหนื่อยจะไปกี่วัดแล้วน่ะ จำให้ดีให้จำไม่ดีคุณเพนสวัสดิ์นี่จำไม่ดีอาจารย์จินาจำไม่ดีเด็กสิบสามปีแล้วระวัง อย่าไปตั้งความหวังอะไร มันหมด อันนี้มันฐานฐานมนุษย์มันหมดไป หมดฐานมนุษย์แล้วความคิดเห็นมนุษย์ไม่มีอย่าบน ท่านเรียกว่าสักกลาดกายถึงหาพันวัษาเข่าเขตพ่อแล้ว หากจะค้ำเสือกห่อนเมืองบ้านบนซุ่มเย็น นั่นท่านตัดเลยนะ นั้นสองพันกว่าปีท่านบอกเลยศาสนาสักกลาดกายถึงหานี่สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดปี หากจะค้ำเสือกห่อนเมืองบ้านบนซุ่มเย็นไม่ซุ่มเย็นเลยละนี่ มองไปที่ไหนพระแม่ครูอาจารย์ล่องเกี้ยเห็นไหมไปฟังเทปกันนั่น โอ้ยจะฟังไม่ได้ไหนมาร้องยากเลยในโรงพยาบาลศิริราชเลย โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่กูเกิดมาแล้วกันนี้กูก็ไม่เห็น เราฟังแล้วโอ้โหเราไม่เกิดมาแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่บ่นถึงขนาดตายหมดแล้วเมืองไทยเราหมดวัฒนธรรมแล้วมันแปลอะไรมาท่านว่า หมดท่านว่าไงนะกันเทศกันนั่นใครที่แรกเริ่มท่านจันดีก่อน ก็ฟังโอ้โหตายเลยเนี่ย หมดวัฒนธรรมเราแล้วหมดแล้วเราไม่เคยเห็นนี่ลูกหลานแปลอะไรกันมาท่านว่า พูดบ่นเลย พากันเรียนมาเรียนมาได้ไปศึกษามาจากเมืองไหนเมืองนอกเมืองนาขนตั้งแต่เรื่องเกเรเกตุงมาสิ่งเขาทิ้งแล้วสิ่งเขาทิ้งแล้วขนมาขนมาเขาเข้าใจว่าตัวเองเป็นศึกษาสูงมันจะสูงอะไร ไม่เห็นบนที่ไหนสูงถ้าทำอย่างที่ว่านี่นะเราไม่ดูถูกนะถ้าอย่างที่ว่านะไม่เห็นสูงตรงไหนไอ้แบบที่ไม่แบบที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเห็นแบบว่าไม่ไม่นุ่งผ้านี่นะ โหมันไม่ใช่สูงมีแต่ไอ้พูดตรงๆเราไม่ได้ดูถูกก็เหมือนสุนัขนั่นแหละไอ้สุนัขมันเป็นนิสัยของมันนะคุณพิศวัตรนะอันนี้คนนี่นะ เฮ้ยเราบอกว่าศึกษาสูงอะไรอย่างนั้นท่านว่ามันมีอยู่เฉพาะศิริราชแห่งเดียวนี่เหรอท่านว่าถามหมอมันก็ไม่ตอบสักคำท่านก็ร้องจ้าเลย เกิดมาโคตรพ่อโคตรแม่กูเขาไม่เคยเห็นเนี่ย โอ้โหตายแล้วเมืองไทยเราจะล่องเลยนะตายเมืองไทยเราตายแล้วหรือตายแล้วท่านว่าหมดแล้ววัฒนธรรมไทยที่นี่ ว่าเลยนะท่านว่า แม้ไปเก็บอะไรมาท่านว่าไปศึกษาเมืองไหนท่านก็ว่าไปตามเรื่องของท่านล่ะ อันนั้นท่านว่าอาตมายืมคำท่านมาพูดเฉยๆหรอกท่านเป็นนักปราชญ์พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านหลุดพ้นแล้วท่านว่าอะไรก็ว่าได้เรายังไม่หลุดพ้นเรายังมีกิเลสอยู่ว่าเขาหัวระยะอาจารย์จินตนา เออว่าไงเราไม่อยากว่าเราจำคำพูดท่านมาว่านี่นะมาว่าให้ฟังนี่นะถ้าเราไม่ว่านี่เรามีกิเลสเหมือนกันเขาหัวระยะเออท่านเหมือนเราเนี่ย นี่ เราไม่นั่นนักปราชญ์ท่านหมดพละแล้วท่านว่าอะไรว่าจริงว่าจังว่าสอนโลกจริงๆนี่ พอเราฟังแล้วโถเราไม่อยากให้ใครฟังอีกเลยกันนั่นน่ะมัน มันพูดโถโถโถร้องเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเลย อะไรใครใครไป บอกว่ามันยังตามมาอีกนะจะมาขอเทปมันมาหา เอาอะไรเทปมันทำไมไม่ดูอยู่ตลาดมันเดี๋ยวอะไรเรื่องอันนี้ท่านว่า เขาตามไปเอาเทปอีกนะว่าท่านเทศอะไรน่ะ ให้อัดเทปมาให้ท่านก็บอกว่ามาเอาอะไรเทปมันอยู่ตลาดมันเต็มหมด ไปดูที่เดี๋ยวนี้มันจะอดอะไรแบบนี้ท่านว่า มันเต็มหมดนะนะกรุงเทพเนี่ยมันเต็มหมดนะ โถมันเต็มหมดแต่ยัง มันน่าสลดเลยไปข้างก่อนนี่ก็พูดเรื่องดิสโก้ ครั้งนี้เอาเอาคำท้าพ่อแม่อาจารย์ให้เราพูดแล้วบอก กรุงเทพนี่มันหนักดิสโก้นะแผ่นดินกำลังถล่มนะเราว่า มันเหลือเกินแล้วนะเวลานี้ ไอเราก็เคยเป็นหนุ่มนะมันเกินไปในอบายมุขเครื่องต่ำซ้ำนี่ทำไมเหลือเกินนะว่าว่าเสร็จพอกลับมาคุณเป็นสมบัติมันมันอยากจะสมพรเราก็ไม่รู้พอดีแผ่ดิสโก้ก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลย เขาก็ยังมาว่าอุดร ไอ้น้องแต๋วอ่ะ และเดดี้ หลวงพี่หลวงพี่เขาทำดีเนี่ยดีก็ดีที่มันมันหนักบาปมันจะอยู่ได้ไงมันพังลงไปเงียบเลยแต่ว่า นั่นแหละมันดักบาปเห็นไหมแผ่นดินสูบจะดูเหรอแผ่นดินสูบนี่ดูจะชัดๆเลยไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยพวกนิสัยหยาบๆเนี่ย นิสัยไม่ใช่นิสัยคนนี่ก็ยังทำท่า มีแต่สัตว์ทั้งนั้นแหละเราว่านี่เลยนะ เนี่ยนานไปเนี่ยสูบดีแล้วยังดีบารมีคนดีอยู่นะกรุงเทพในหลวงมีพวกคนดีเรายังมีอยู่ระวังนะแผ่นดินจะจมลงไปอีกเราบอก เอาดีๆนะเรื่องนี้ไม่ใช่เล่นนางครั้งพุทธกาลเห็นแม่นางกินจานาฬิกาไปแสดงอะไรกับพระพุทธเจ้าวิ่งออกไปที่มันกี่แล้วแผ่นดินสูบมาเลยอาจารย์จินนา เดี๋ยวนี้นั่นแหละแคนจลิสอเมริกามันก็เรื่องไม่ดีเลยแผ่นดินกำลังไหวมันจะสูบหมดละคุณเพชรสวัสดิ์สักเดียว แล้วเราอย่าทำให้มันถูกคนประเภทนั้นเราเดินหย่อยไปเลยเขาลงไปแล้วเฉยนะ บุญเรื่องเราเราต้องทำบุญไว้เราต้องรักปฏิพฤติปฏิบัติดีชอบไอ้พวกนี้มีแต่แผ่นดินสูบทั้งนั้นล่ะแล้วไปอัศจรรย์อะไรให้มันสูบไปสิใครชอบอย่างนั้นมันก็สูบเอาสูบเอาเห็นไหมมันถล่มลงเอามาจากนั้นก็โคราชอะไร ไอ้ท่านผู้พันมาฟังมันนั่นตมาก็พูดอะไรล่ะพูดไปไม่ได้เจตนาหรอกนี่มันจะเอาอีกเลยนะ โอ้ผมจำคำพูดท่านอาจารย์นะพอมาถึงโคราชมันเอาอีกบ้านหลังนั้นจมลงไปอีก อ้าวอาตมาไม่ได้รู้นะนะพูดไปตามเรื่องเฉยๆว่าโลกเดี๋ยวนี้มันเหลือเกินมันปลอมหมดสิ่งที่ทำนั่น เงินมีเงินมีราคาเท่าไหร่มันก็ไม่มีเพราะคนไม่มีราคาทำอะไรมันปลอมหมดยังไปถามว่ามันจบมาจากไหนถามได้ยังไงเราบอกว่าต้องถามว่าอันนี้มันไม่ใช่การจบหนึ่งเราบอกความสะเพร่ามักง่ายสองความเห็นแก่ได้มีเท่านั้นแหละมันจมลงไป เอาไปดูสิมันทำเอาเหล็กอะไรอะไรมันก็เห็นแก่ได้มันก็หลอกสิมันก็จมลงไปสิมันไม่ใช่การเรียนจบแอมนาจตัวนั้นพาเป็นบอกว่าอย่างนี้นะคุณเป็นสวัสดิ์ท้าอะไรที่ไปถามหามันอะไรมันจบ เราถามหาไอ้ตัวโลภกับตัวไอ้สะเพร่ามักง่ายมันน่ะ วิชาที่ใครเรียนจบเมื่อไหร่ มันไม่ทันเรียนตัวนี้จบแล้วพอแล้วคุณเป็นสวัสดิ์พอไม่ต้องไปจบปริญญาไหนมาเนี่ยความสะเพร่ามักง่ายนี่ พอถ้าเป็นจบเด็กน้อยเหลือกินไม่ต้องไปจบปริญญาไหนมาเราไม่ได้เรียนสูงเราก็ว่าอย่างนี้นะ เพราะเราไม่เรียนสูงก็ว่าอย่างนี้นะคุณชายเราก็ว่าอย่างนี้แหละจบตัวนี้พอแล้วเหลือกินเราบอกว่าไม่ต้องไปสูง แล้วนี่มันจบมาเท่าไหร่ขี้เกียจมักง่ายเต็มหมดเลยไม่มีหน้ามีหลังอะไรเลยซักผ้ามันก็ไม่ไม่เกลี้ยงนะเดี๋ยวนี้ยิ่งแฟบนะเราไปอ่านดู แช่น้ำสักห้านาทีแล้วขยี้เบาๆ ฟังแล้วมันขึ้นใจ อยากโยนเข้าปากเลยเรานะ เราอวดว่าไม่ได้นะไอ้คนเราก็บางที มดไม่อยู่ด้วยมาบวชเราก็ไม่ว่าสักทีถ้าคนอื่นเราว่าเราจะพา ไม่เห็นผู้ชายนั่งเข้าใต้หรือไม่มันจะไปตีแขนเลย มันไม่ใช่ผู้หญิงนี่เรา ผมคือเราไม่ว่าเวลานี้เราก็ว่าพระ พอมดกำลังถ้าสนิทไปก็เอาเลยนะคุณเล็กนะเอาเลยเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มสนิทพอสนิทมากก็เอาสนิทจะตีแขนนะนิสัยผู้หญิงอย่างนี้ไม่ใช่นิสัยผู้ชายผู้ชายต้องแข็งแรงขึงขังท่าทางผู้ชายนี่ใครแจ๊ก ดูแล้ว นะว่าเนี่ย เนี่ยพระปฏิบัติมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วก็ว่าเลยเป็นที่มดก็คงได้ยินนะว่าพระพระเราเห็นนะมันเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแหมมัน โถมไม่เหมือนมาฝึกเลยนะ ต่ำต้นไม้มันขาดสะบั้นไปเลยนะว่าอย่างนี้ มันจะเป็นไรคนแข็งแรงต้องอย่างนั้นสิเขาฝึกแบบนั้นสิคนมันจึงต้องทนต่อการพิสูจน์ด้วยเราเห็นอ่อนอ่อนแอนแอนเละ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 เลย เราไม่ได้เรื่อง เพราะเราเคยฝึกมาอย่างนั้นนี่นะ ถึงบอกไปอ่านดูแฟบดูอะไรทุกวันนี้ถึงบอกว่าอย่าเอาน้ำอะไรแฟบมาถวายพระมากนะต้องเอาสบู่ให้มันได้ถูหน่อยนะว่า พอนี้จะเทศให้พระบอกแล้วเราไม่ได้หวงหรอกของเรานี่ไม่หวงคุณเพชรสวัสดิ์ไม่เคยหวงหวงพระหวงเณรหวงคนจะไม่เป็นคน มันจะช่วยตัวเองไม่ได้เราหวงตรงนู้นอันนี้จะไปหวงหาอะไรของเรานี่ทิ้งเกลียนถ้าคนไม่ดีเนี่ยมีราคาอะไรถ้าคนดีเรามาใช้เป็นประโยชน์เยอะเนี่ยภาคปฏิบัติท่านยังสอนกันเข้มงวดกวดขันไม่ใช่ท่านดู นะ คุณเอ่ออะไรคุณอนงเลย หรือไม่ใช่ดูไม่ใช่ท่านดูท่านพูดเอาจริงเอาจังพูดให้มันเห็นให้มันเห็นคุณค่าของปฏิบัติแต่ว่าท่านดูยังไงท่านสอนให้มันจริงมันจังเอาไปใช้ดูสิถ้าคนไม่ขี้เกียจมาง่ายลองดูสิพ่อแม่โอ้โหลูกเรานี่ฉลาดไม่ขี้เกียจไม่เห็นแก่ตัวเหลือกิน เหลือกินช่วยพ่อช่วยแม่ไม่เห็นแก่ยากลำบากลำบากขนาดไหนเราเกิดมาแล้วต้องทำ เราต้องสู้อย่างกรุงเทพนะลำบากอันไหนก็หนีไม่ได้นะไออากาศเนี่ยเป็นฝุ่นเรากลับมาห้าวันไปนอนอยู่ที่กรุงเทพนะซักผ้านะคุณเพชรสวัสดิ์ดำเป็นหมึกเป็นหมึกเลยท็อก เราก็ต้องได้ทนสงสารคุณหมอปีท่านพูด ท่านอาจารย์อย่างนี้เหมือนกันแต่หนีไม่ได้มันกรรมอะไรแหละอยู่นี่แหละแต่ว่าดูแล้วมัน ไปที่ไหนพูดกัน เนี่ยกรรมของใครของมันก็สู้ไปสิแต่อย่าไปวิตกถ้าคนดีแล้วก็มันก็ไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยง่ายหรอกถ้าคนไม่ดีก็ตายวันตายคืนไปเลยที เป็นงั้น โหคิดทุกอย่างพอเวลานี้มันคิดนี่ เพราะอะไรพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ก็หนาดทิ้งก้านไม่ขีดท่านยังดุเรานะคุณเพ็ญสวัสดิ์นะ เราอยู่กับพ่อกับแม่เรามาเราถูกอย่างนี้มาถูกอย่างนี้มาเลยท่านสอนแบบประหยัดมาเป็นพื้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 น พ่อแม่ครูอาจารย์ขานี่เย็บตาบแล้วตาบเล่าตาบแล้วตาบเล่าตาบผ้าปะผ้าท่านเย็บเองเราไปขอเย็บกับท่าน เดี๋ยวนี้โทเหยียบจักรแล้วจักรแล้วยังดีไม่ดีนะมีติดไฟฟ้าปั๊กเข้าไปแตะท่านเพรสเลยเราดูแล้วสลบเลยเรา หมดเราบอกว่าหมดความอ่อนแอเราหมดเท่านี้ละคน ว่างี้เลยแล้วนะเวลาเราเห็นเราว่าหมด หมดเท่านี้ละคนเราว่างี้เลย ตาให้ลาพูดมากแล้วมันขวางโลกเขา ที่ยินมันพูดมากมันขวางโลกเขา